พื้นที่นี้นะครับ อาจารย์มีวิธีการวางแผนหรือแนวคิดยังไงครับกับพื้นที่
ก็ถือได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแปลงเลยนะฮะในพื้นที่ตำบลท่าตูมวันนี้เราลงมาพื้นที่บ้านเอือดนะฮะที่อยู่ทางทิศใต้ของชุมชน ก็แน่นอนนะที่เป็นความสำคัญนะฮะของการทำงานเชิงพื้นที่ที่แท้จริง เพราะเราพยายามที่ approach มิติของการทำงาน ไม่ว่าเราจะใช้แนวความคิดของการทำเกษตรผสมผสานหรือที่เราเรียกกันว่าโคกหนองนาโมเดล แต่สิ่งที่มหาลัยของเราเนี่ย นะครับเอาความรู้ต่างๆทุกศาสตร์ทุกแขนงมา อาจารย์พยายามจะมองภาพ เหมือนย้อนกลับมาให้เห็นภาพรวมก่อนก็คือมิติของความสัมพันธ์ของชุมชน ก็ถือได้ว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสเกลของตำบลของหมู่บ้าน แล้ววันนี้เนี่ยเป็นแปลงต้นแบบ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยนะฮะที่อยู่ฝั่งทางทิศใต้ของแปลงตรงนี้คือพื้นที่ป่าสงวนนะฮะมองเห็นว่านะฮะเป็นพื้นที่ป่าทั้งหมดเลยฮะประมาณเกือบ 20,000 ไร่นะครับ ลักษณะของภูมิสันฐานตรงนี้เนี่ย slope contour ค่อนข้างที่จะลาดชันนะฮะ ระยะประมาณ 200-300 เมตรเนี่ยความสูงต่างกันประมาณ 5-8 เมตรเลยทีเดียว ก็เป็นความท้าทายว่า ปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านก็จะทำนา นะฮะทำนาที่ต่ำก็อาจจะมีปัญหาน้ำท่วมขังนะฮะถ้าปีไหนฝนตกหนักนะฮะข้างล่างก็จะน้ำท่วมขังเจิ่งนองหมดเลยฮะ ข้างบนก็อาจจะน้ำพอดี แต่บางปีเนี่ยที่น้ำมา น้อยหรือฝนทิ้งช่วงนะครับ ข้างล่างก็อาจจะกลายเป็นจุดที่อุดมสมบูรณ์ ก็คือน้ำก็พอดี แต่ข้างบนนี้จะกลายเป็นพื้นที่แล้งทันทีทันใด ก็เป็นความน่าสนใจว่า สิ่งที่เราได้ริเริ่มกับท้องถิ่นรวมไปถึงภาคประชาชนในพื้นที่นะครับ แม้กระทั่งเจ้าของพื้นที่แปลงตรงนี้เนี่ยท่านพันเอกณัฐศรีอินทร์เนี่ยท่านได้มีความริเริ่มแล้วก็เป็นการเขาเรียกอะไรคือ ความพร้อมและความมุ่งมั่นที่จะทำให้เป็นต้นแบบ แล้วก็พยายามที่จะช่วย ชาวบ้านหรือภาคประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นตำบลท่าตูมของเราเนี่ยให้เห็นความสำคัญว่าการลงมือทำนะครับแล้วทำอย่างมีลำดับขั้นตอนทำด้วยระบบแบบแผนวิธีการคิดเอาศาสตร์แต่ละด้านเข้ามาบูรณาการกันอย่างแท้จริง แล้วก็เกิดการวางผัง จะเห็นได้ว่าพื้นที่ตอนบนที่เป็นพื้นที่สูงเนี่ยก็เราได้มีการกำหนดไว้เป็นพื้นที่โคก นะฮะแล้วก็ข้างหลังที่อาจารย์ยืนอยู่นี้ก็เป็นหนองนะฮะแล้วก็ซึ่งหนองตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการขุดธรรมดาเฉยๆแต่เราได้วาง layout นะฮะวางผังบริเวณตรงนี้ให้เป็นรูปหัวใจที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ขนาด 4 ไร่นะครับ สามารถเก็บน้ำนะฮะเราคำนวณปริมาณน้ำแล้วเนี่ย เกินพอในพื้นที่ตัวเองนะฮะเพราะว่าเป้าหมายเราไม่ได้ใช้น้ำเพื่อแปลงตรงนี้ทีเดียว แต่เราต้องการที่จะเสิร์ฟ support ให้กับแปลงนาแปลงเกษตรกรรมของพี่ชาวบ้าน แล้วก็ในอนาคตเราจะทำระบบกระจายน้ำเพื่อไปยังชุมชนข้างเคียง อันนี้คือการแสดงถึงแนวความคิดแล้วก็การวางแผนที่นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน และสุดท้าย นะครับ ที่เราเห็นไกลๆพื้นที่ต่ำตรงนั้นเนี่ยก็คือพื้นที่นานะครับ ก็ยังคงเหลืออยู่ในการทำนานะครับ แต่ก็ เราพยายามที่จะบูรณาการทุกมิติของการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงปศุสัตว์ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำวันนี้เรามีภาควิชาการมาช่วยกันอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับผม
ครับผมแล้วความร่วมมือกับมหาลัยกับพื้นที่ต้นแบบนี้เป็นยังไงครับ
ก็แน่นอนฮะเรามาวันนี้เนี่ยเรามาในนามกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โครงการ มหาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ เราขับเคลื่อนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ เป้าหมายพื้นที่ตำบลท่าตูม เรากระจายทุกแปลงนะฮะตรงไหนเริ่มแล้ว ตรงไหนยังไม่เริ่มไปช่วยวางผังไปช่วยวางระบบ ไปช่วยออกแบบ ไปช่วยเติมในสิ่งที่ยังขาดเหลือ เราบูรณาการทุกศาสตร์ในมหาลัยฮะตรงนี้เราพยายามที่จะดึงสิ่งที่เรามี เราตั้งใจว่าแต่ละแปลงคือห้องทดลองที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วอยู่ในพื้นที่จริง จะเป็นพื้นที่ฝึกประสบการณ์ของบัณฑิตนะฮะบัณฑิตรากแก้วของเรานักศึกษาที่เราพามาทำกิจกรรมวันนี้เช่นเดียวกันรวมไปถึงภาคประชาชนที่ทำเกษตรอยู่แล้ว หรือ กำลังจะเปลี่ยนใจนะครับว่างเว้นจากการทำงานนะครับผลกระทบจากโควิด แล้วกลับมาทำเกษตร ก็จะเป็นแนวทางว่ามหาลัยเราจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับท้องถิ่นในอนาคตเพื่อนำไปสู่การพัฒนาร่วมกันอย่างยั่งยืนครับ ครับก็วันนี้เรามีโอกาสได้มาพบนะครับ ท่านพันเอกณัฐศรีอินทร์นะครับ ท่านเป็น ลูกหลานคนสุรินทร์โดยแท้วันนี้เรามาแปลงพื้นที่ที่เราตั้งใจว่าจะเป็น สาธารณประโยชน์ทำเพื่อส่วนรวมนะครับ เพื่อทำเพื่อชุมชนก็เลยอยากจะมาแลกเปลี่ยนแนวความคิด ซึ่งสิ่งที่พี่นัทเนี่ยได้ตั้งใจเอาไว้ เบื้องต้นเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงอยากให้พี่นัทเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับผม
ครับ ก็ที่บริเวณนี้นะครับ เนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ครับเดิมก็เป็นที่นาซึ่งเป็นที่นาที่สูง เวลาทำนาก็จะไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าน้ำจะน้อยนะครับ ผม เกิดที่นี่แล้วก็มาบุกเบิกกับคุณพ่อที่นี่ ก็จากบ้านไปนาน แต่ว่าในช่วงโควิดได้มีโอกาสกลับมาบ้าน มาอยู่บ้านบ่อยนะครับ แล้วก็เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านว่า ก็ยังทำนาในรูปแบบเดิม แล้วก็ ไม่คุ้มค่าในการลงทุนนะครับ ก็เลยมีแนวคิดที่จะ น้อมนำ แนวทางตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9มาทำเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านเหมือนเป็นศูนย์เรียนรู้ เพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยถ้าเราไปสอนเขาไปบอกเขาเนี่ยเขายังไม่เห็นตัวอย่างเขาก็จะยังไม่เชื่อ ผมเลยตั้งใจว่าจะเอาที่ดินตรงนี้ทำเป็นตัวอย่างให้เขาแล้วก็ให้เขามาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ตัวไหนที่ สามารถไปทำได้ก็จะให้เขาไปทำนะครับ โดยได้ร่วมมือกับทาง มหาวิทยาลัย เทคโนโลยี วิทยาเขตสุรินทร์นะครับ มาร่วมกันทำตรงนี้นะครับ โดยแนวคิดก็คือแบ่งพื้น ที่ 20 ไร่เนี่ยทำลักษณะเหมือนโคกหนองนา ก็คือบริเวณที่สูงก็จะเป็น ปศุสัตว์กับพืชปลูกพืชยืนต้นนะครับ หนองก็จะขุดเป็นหนองใหญ่พื้นที่ประมาณ 4 ไร่ ให้เก็บน้ำได้มากที่สุด เพื่อที่จะนอกจากจะใช้ของตัวเองแล้วก็ยังสามารถเป็นตำบลที่กระจายน้ำให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ก็ได้ขุด สระเป็นรูปหัวใจ เพราะว่า เสมือนว่าเรามารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันสระลงไปก็จะเป็นที่นา ซึ่งก็ มีเนื้อที่ประมาณสัก 4-5 ไร่จะเป็นที่นา ก็ตั้งใจว่า จะทำนาในลักษณะเป็นนาดำเหมือนสมัยเดิมที่เราเคยทำนะครับ
ครับผมก็สิ่งที่พี่นัทให้มาเนี่ยคือความมุ่งมั่น แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวตำบลท่าตูม
ครับ
ท่าตูมของเราเนี่ยก็สุดท้ายอยากให้พี่นัทฝากเอาไว้ว่า สิ่งที่เราคาดหวังรวมไปถึงเป้าหมายที่แท้จริง แล้วก็ความสำเร็จในอนาคตเนี่ยเรามีเป้าหมายคืออะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับ เป้าหมายหลักๆ อย่างที่หนึ่งก็คือ <coughs> ตรงนี้อยากจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ คือเป็นศูนย์ที่คนไม่ว่าจะเป็นในตำบลท่าตูมหรือที่ไหนก็แล้วแต่สามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้ได้ ไม่ใช่ว่าที่นี่จะผิดจะถูกทั้งหมด
ครับ
บางอย่างทดลองทำไปอาจจะไม่ถูก แต่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่มาแลกเปลี่ยน ความรู้วิชาการกันเหมือนผมยกตัวอย่างว่าพืชยืนต้นที่ผมปลูก ยางนาสักทอง ซึ่งมันจะโตขึ้นมามีมูลค่าในอีก 7-8 ปี 10 ปีข้างหน้า นะครับ การปลูกมะพร้าวน้ำหอม ริมสระน้ำนะครับ ซึ่งมีคนบอกว่ามะพร้าวน้ำหอมไม่เหมาะที่จะปลูกในพื้นที่อีสาน ผมก็เลยลองปลูก แล้วก็จะพยายามทำดินที่นี่ให้มันเป็นดินเปรี้ยวเหมือนกับ พื้นเพของเขาลักษณะนี้เป็นต้น ก็เราลองดู ถ้าลองแล้วมันได้ผล
ครับ
ชาวบ้านก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้ หรือการทำปศุสัตว์ การเลี้ยงแพะ การเลี้ยง โค เลี้ยงกระบือ อย่างนี้เป็นต้นเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ อย่างที่สองก็คือ ผมตั้งใจว่านอกจากเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คเป็นที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยในอนาคต
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ อาจจะมีพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ มีพื้นที่สำหรับศึกษาเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ให้กับเยาวชน มาเลี้ยงแพะมาให้อาหารแพะ มาตกปลา มานั่งกินกาแฟริมสระน้ำรูปหัวใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับผมก็ในนามของกระทรวงอุดมศึกษานะครับวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยโครงการ U2T มหาลัยสุรพลสร้างและแก้วเกษตรวันนี้เราดีใจมากครับที่เรามี ท่านพลเอกณัฐ ศรีอินทร์นะฮะที่ตั้งใจที่จะให้แปลงผืนดินตรงนี้เป็นเกษตรผสมผสานน้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นศูนย์รวมใจของคนทั้งชุมชนทั้งตำบลนะครับก็ทางมหาลัยของเราเองก็ตั้งใจว่าเราจะบูรณาการร่วมกันนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการและหวังว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นความร่วมมือของมหาลัยกับท้องถิ่นในอนาคตครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ